จะต่อสู้กับเผด็จการนะคะให้ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยนะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเราก็อย่างที่ทุกท่านได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว เราก็ยังไม่มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนะคะแล้วก็วัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดของเจ้าหน้าที่รัฐก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะอย่างกรณีตากใบก็จะหมดอายุความแล้วนะคะเราก็ยังไม่สามารถที่จะเอาผิดทั้งผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงนะคะที่กระทำผิดใน หน้างานได้นะคะทุกท่านคะวันนี้ดิฉันอยากจะมานำเสนอพรบ.ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดร้ายแรงต่อสันติภาพและมนุษยชาติค่ะทุกท่านร่างนี้นะคะเป็น4ฐานความผิดที่รวมอยู่ในธรรมนูญกรุงโรม 1998 นะคะอยู่ภายใต้ขอบเขตอำนาจศาลของศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะเนื่องจากพรรคก้าวไกลนะคะหรือว่าอดีตพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเราเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลนะเราเลยไม่สามารถที่จะทำตามสัญญาในการที่จะลงนามหรือลงสัตยาบันกับ ICC นะคะหรือว่ากับศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อที่จะยุติวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดของเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานความมั่นคงนะที่กระทำความผิดต่อประชาชนหรือสังหารหมู่ประชาชนมือเปล่านะคะทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ประชาชนมือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ 6 ตุลาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ 14 ตุลาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะคะหลังจากที่คุณปู่ของดิฉันโดนรัฐประหารหรือโดนปฏิวัตินะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็มีความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตากใบ 47 หรือสลายการชุมนุมปี 53 นะทุกท่านก็ทราบดีถึงความโหดร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตของเจ้าหน้าที่รัฐที่หันกระบอกปืนเข้าสู่ประชาชนที่เพียงแต่เรียกร้องสิทธิอันพึงมีหรือเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยและความเท่าเทียมในประเทศนี้นะคะซึ่งก็รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งที่ เป็นได้แค่ความฝันนะคะตอนนี้ทั้งประชาธิปไตยและความเท่าเทียมรวมไปถึง การที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุหรือผู้กระทำผิดที่สังหารประชาชนมือเปล่ามาลงโทษนะคะตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ตากใบที่ท่านเมื่อสักครู่นะคะท่านชื่ออะไรดิฉันจำไม่ได้ท่านนั้นพูดไปนะคะเราก็จะเห็นว่า ตอนนี้นะคะถ้ารัฐบาลมีการใส่ใจนะคะมี political will มีเจตนารมณ์ทางการเมืองอย่างชัดเจนที่ต้องการจะนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษเนี่ยก่อนที่เขาจะบินออกนอกประเทศไปลอนดอนไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องจับแล้วใช่ไม่ใช่พี่น้อง เขาต้องเอาตัวคนผิดที่ฆ่าประชาชนมือเปล่ายัดประชาชนใส่รถบรรทุกจนหายใจไม่ออกตายมาลงโทษไม่ใช่บอกแค่ว่าเขาหายใจไม่ออกตายเองใช่ไม่ใช่ แบบนี้เรายอมไม่ยอม เราจะให้เกิดขึ้นอีกหรือไม่ ค่ะทุกท่านคะ วันนี้ดิฉันมาเสนอแนะนะคะพรบป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ 4 ฐานความผิดมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 คืออาชญากรรมรุกรานค่ะ 2 คืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ 3 คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะ 4 คืออาชญากรรมสงครามค่ะแต่อาชญากรรมฐานความผิดที่เกี่ยวข้องกับวันที่ 14 ตุลาวันที่ 6 ตุลาและเหตุการณ์สลายการชุมนุมปี 47 และปี 53 เนี่ยคืออาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะคะซึ่งก็คือการที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยสังหารพลเรือนจับกุมพลเรือนนะคะหรือทำร้ายพลเรือนที่ไม่ติดอาวุธอย่างกว้างขวางและเป็นระบบหมายความว่าอย่างไรคะอย่างกว้างขวางหมายความว่ามีจำนวนมากกว่า1คนขึ้นไปเป็นระบบหมายความว่ามีโครงสร้างอำนาจบางอย่างเป็นองค์กรบางอย่างที่กระทำอย่างเป็นระบบที่จะมีเจตนารมณ์ที่จะทำร้ายประชาชนหรือสังหารหมู่ประชาชนนะคะก็จะเข้าองค์ประกอบความผิดนี้และในฐานความผิดนะคะนอกจากนั้นผู้ที่ต้องได้รับผิดในร่างนี้นะคะมีตั้งแต่ผู้ที่ปฏิบัติหน้างานนะคะหรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้างานหรือคนที่หันกระบอกปืนยิงใส่ประชาชนเนี่ยคนนั้นก็ต้องรับผิดนะคะนอกจากนั้นผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็ต้องรับผิดนะคะและในร่างนี้นะคะมีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยที่จำเป็นต้องรับผิดนะคะใครที่รู้เห็นถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นใครที่เซ็นอนุมัติเซ็นแก๊กเดียวให้อนุมัติให้ใช้กระสุนปืนจริงยิงใส่ประชาชนผู้นั้นก็ต้องรับผิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะทั้งหมดนี้นะคะระบุอยู่ในร่างนี้แล้วนะคะและ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะคะที่ท่านนะคะมาจากหยาดเลือดหยาดเหงื่อของคนเสื้อแดงพี่น้องคนเสื้อแดงนะคะจะรับร่างนี้และจะผ่านพรบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์สลายการชุมนุมแบบ2ปี 2553 เกิดขึ้นอีกค่ะพี่น้องคะดิฉันอยากเดี๋ยวต่อไปนี้ดิฉันจะให้น้องเหรียญนะคะนี่ก็เป็นผู้ช่วยของดิฉันนะคะช่วยกันแจก QR code นะคะให้ท่านสามารถอ่านร่างนี้ได้ทั้งร่างนะคะส่วนวิธีการพิจารณาคดีของร่างนี้นะคะเราจะให้อัยการสูงสุดเป็นผู้สั่งฟ้องนะคะให้อัยการสูงสุดเป็นผู้สั่งฟ้องเพราะส่วนมากนะคะคนที่เป็นผู้กระทำผิดนะคะส่วนมากผู้ที่กระทำผิดจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะฉะนั้นท่านไปฟ้องตำรวจเนี่ยเขาก็อาจจะไม่สั่งฟ้องหรือว่าคดีก็อาจจะไม่คืบนะคะเราเลยจำเป็นที่จะต้องให้อัยการสูงสุดเนี่ยเป็นผู้สั่งฟ้องเป็นการดำเนินคดีค่ะร่างนี้นะคะมีการนำร่างพรบ อาชญากรรมสงครามที่ปี 2488 นะคะตอนสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะก็มีการบังคับใช้นะคะร่างนั้นแต่ว่าการบังคับใช้ร่างของจอมพลป.เนี่ยไม่ได้ถูกนำมาเอาผิดของคนที่กระทำผิดนะคะเพราะว่า กฎหมายเนี่ยจะมีผลหลังจากมีการบังคับหลังจากมีการประกาศบังคับใช้แล้วไม่สามารถมีผลย้อนหลังได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าร่างนี้นะคะจะไม่สามารถเอาผิดย้อนหลังในปี 53 หรือว่าในปี 47 ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบังคับตามหลักการแล้วเนี่ยก็คือหลังจากมีการพิจารณาครบ 4 วาระในรัฐสภาเนี่ยก็จะมีการประกาศราชกิจจาแล้วก็ประกาศใช้หลังจากนั้นแต่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเอาผิดได้สิ่งเดียวที่เราจะสามารถทำได้คือเราจะต้องใช้ศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะหรือว่า ICC ในการเอาผิดย้อนหลังนะอันนั้นเราสามารถทำได้แต่เราจำเป็นที่จะต้องเป็นรัฐบาลนะเราต้องมีรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่จะเป็นผู้ร้องในการที่จะนำตัวคนผิดเข้าไปยังขอบเขตอำนาจศาล ICC นะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็พรรคก้าวไกลเราก็อดีตพรรคก้าวไกลก็เคยมีนโยบายที่จะเข้าร่วมลงสัตยาบันเป็นภาคีกับศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบ 14 ตุลาเกิดขึ้นซ้ำอีกนะคะซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่ยังคงมีส่งผลกระทบนะคะต่อจิตใจของไม่ว่าจะเป็นญาตินะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์มาจนถึงทุกวันนี้นะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะลองอ่านร่างนะคะก็ขอบพระคุณมากนะที่เตือนนะดิฉันขออนุญาตฝากไมโครโฟนให้ท่านถัดไปนะคะอยากให้ทุกท่านลองอ่านร่างแล้วก็ถ้ามีเวลาก็ลองโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่แก้วตามากๆเลยครับ ก็ โดยสรุปเลยนะครับ เมื่อกี้นี้พี่แก้วตาก็ได้ลง detail เรื่องฐานความผิดที่อยู่ในพรบนี้นะครับ มีทั้งฐานความผิดอาชญากรรมสง